พายุพุ่งเข้าลาว ฝนพุ่งมาอีสาน ฝนมากสุด 80% ของพื้นที่ ฝนปนหนาวข้าวล้มพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์พิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคมในช่วงเที่ยง วันนี้มินจะพามาดูและติดตาม เส้นทางของพายุโซนร้อนจ่ามีในขณะนี้ รวมถึงแนวโน้มฝนในวันนี้ และในอีก 7 วันล่วงหน้า ฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากผลกระทบของพายุโซนร้อนจ่ามี ที่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนกลาง ตั้งแต่เมื่อวานนี้ 10 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ โดยได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณเมืองเวประเทศเวียดนามนะครับ และอ่อนกำลังลงจากโซนร้อนกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อน และหลังจากนั้นนะคะเมื่อวานนี้เมื่อเวลาประมาณ 16 นาฬิกา พายุโซนร้อนจ่ามี บริเวณประเทศลาวทางตอนล่าง ซึ่งอยู่บริเวณศูนย์กลาง อยู่ที่แขวงเซกองประเทศลาว ละติจูด 15.3 องศาเหนือ ลองจิจูด 107.5 องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศใต้ค่อนตะวันตกเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ และจะค่อยๆอ่อนกำลังลงเรื่อยๆ แต่จะทำให้มีลมฝ่ายตะวันตก และลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าหาศูนย์กลางของพายุมีกำลังแรงขึ้น ดังนั้นนะครับจะมีแนวลมพัดต่อของลมตะวันตกเฉียงเหนือและลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น ลมกระโชกแรง และฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกกับมีลมแรงในช่วงวันและเวลาดังกล่าว หลังจากนั้นพายุจะเคลื่อนตัวตามแนวชายฝั่ง และจะเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนตัวออกห่างจากชายฝั่งประเทศเวียดนาม กลับลงสู่ทะเลจีนใต้ตามเดิมนะครับ โดยจะมีแนวโน้มอ่อนกำลังลงในวันนี้ 28-29 ตุลาคม จะทำให้ประเทศไทยทางตอนบนเริ่มมีฝนลดลง ลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ 28-29 ตุลาคม ทำให้ภาคใต้มีฝนต่อเนื่อง ฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักถึงหนักมาก ปริมาณฝนที่ตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากมีดังนี้ 28 ตุลาคม 2567 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญและอุบลราชธานี ภาคใต้ บริเวณพื้นที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วน 29 ตุลาคม 2567 บริเวณพื้นที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันทางตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนอันดามันทางตอนบนและอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนนะคะ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ต่อไปนี้จะพาไปดูในด้านของพื้นที่เสี่ยงภัยที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลืองในวันนี้ 28 ตุลาคม 2567 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แจ้งเตือนบริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญและอุบลราชธานี ภาคใต้ แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลนะครับ ส่วน 29 ตุลาคม 2567 บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนการพยากรณ์อากาศล่วงหน้า 7 วัน จากด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ยังคงต้องติดตามในด้านของพายุโซนร้อนจ่ามี ที่อยู่บริเวณพื้นที่สปป.ลาวในขณะนี้นะครับกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางใต้เล็กน้อยนะครับในด้านของพายุลูกนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทางด้านหน้าของพายุ 28 ตุลาคม จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ลมกระโชกแรง โดยเฉพาะนะครับบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของอีสาน บริเวณพื้นที่จังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ตามแนวขอบของพายุ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนฟ้าคะนองในวันนี้บางพื้นที่ จากอิทธิพลของลมตะวันตก และลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดเข้าหากัน ปกคลุมบริเวณดังกล่าวนะครับทำให้มีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนภาคใต้เฝ้าระวังฝนตกหนัก โดยเฉพาะด้านฝั่งทะเลอันดามัน ด้านรับลม หลังจากนั้น พายุโซนร้อนจ่ามีจะเคลื่อนตัววกกลับไปในทะเลจีนใต้ จากแรงดึงดูดของพายุโซนร้อนกองเหรที่เคลื่อนตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก และมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมานะครับ ก่อนที่จะอ่อนกำลังลงตามลำดับ ซึ่งยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด 29 ตุลาคม จนถึง 5 พฤศจิกายน ลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมหนาวจะเริ่มพัดแล้วนะครับ อากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนจะเริ่มเย็นลง แต่ยังคงมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกเข้ามาในช่วงวันที่ 3-5 พฤศจิกายน ทำให้ภาคอีสานฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อย ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ จากลมหนาวที่คาดว่าจะพัดเข้ามาปกคลุมอ่าวไทย ข้อมูลนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่นะครับพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 28-29 ตุลาคม 2567 ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณพิษณุโลก พิจิตรและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดสิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ